พี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ วันนี้บัตรทุกใบหัวใจทุกดวงแฟนๆที่มอบให้กับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง เวลาหมดหมดเวลาพี่น้องเอ้ย เอาจากนี้ขอ FC แฟนคลับพี่น้องทุกท่านครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ฝากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ วันที่ 17 มิถุนายนครับฝากพี่น้องครับเด้อ ครับ ซิงเกิลนางแรง ฝากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ฝากเชียร์ฝากแชร์ ฝากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ วันที่ 28 ที่จะถึงนี้นะครับ ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงปิดฤดูกาล ฝากพี่ฝากน้อง ให้ความรักความแพง FC ที่ติดตามทางไลฟ์สดทั้งในประเทศและต่างประเทศ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ จากนี้ขอพี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเฮงๆรวยๆทักทายพื้นที่ทุกศิลปินบนเวทีของเราครับขอบคุณและสวัสดีครับ
เรียบร้อยพี่น้อง เต้ยลา เป็นเลขยาวๆงานเลิก ตี 2:30 ครับผมเนี่ย เรียบร้อย
ขับรถอะไรอ่ะ
มอไซค์ครับ
เอามอเตอร์ไซค์มากี่โลอ่ะ
40
40 โลเหรอแล้วกลับตอนไหนตอนเนี้ย
ครับ
ค่อยๆไปเว้ย
<laughs>
แล้วอยู่บ้านเป็นไงทำอะไรอ่ะ
ก็นี่แหละทำคลิปทำสวน
พออยู่ได้ไหมคิดพออยู่ได้ไหม
ก็
รู้มั่งมาก
ได้ค่าเน็ตได้ค่าเน็ต
ได้แค่นี้
<laughs> มันไม่บูมเหมือนแต่ก่อนเนาะ
เออคนดูน้อย ก็ดูพ่อกัน
อ่า ช่องทำข่าวก็ ช่องของอุ้มอิ่ม ช่องของ ใช่ ถ้าเป็นช่องเล่าข่าวก็ช่องอุ้มอิ่มกับช่องมังกรอีสาน พ่อคำผาน
แล้วก็ไอ้นั่นไอ้ที่อยู่เมืองเลยใครอ่ะ
อ่า อะไรนะชื่ออะไรนะ
ที่อยู่เมืองเลยใครอ่ะ
บาวโจ้ดีไซน์
ใช่
ครับผมเนาะ ก็ยูทูบเบอร์กันคุยกันตามภาษา ยูทูบเบอร์ <laughs>
น้ำมันก็มา
นี่ก็แต่ละเดือนก็พอได้ค่าเน็ต เติมเน็ต <laughs> จ่ายค่าเน็ตครับผม
มาใจมาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนะพี่ป้อมเนี่ยตอนเนี้ย ไหน
เขียนเราบอกโทรศัพท์ เขียนเราบอกโทรศัพท์
เจอแล้ว
โอ้
เจอนู่น ร้านเบียร์
โอ้ดีแล้ว
เออ หายใจเบิด คือมันไม่ใช่อ่ะ เฮ้
บุรีรัมย์ไม่ใช่พี่ บุรีรัมย์
มันไม่ใช่ แต่ปีหน้าจะเปลี่ยนแล้วก็มันเร็วมากมันไม่ใช่
<laughs>
เจอกันนะคะ
แยกย้ายพี่น้อง ยูทูบเบอร์ก็แยกย้ายแล้ววะที่นี่
แยกย้ายครับแยกย้าย กลับบ้านโอ้ดีนะ
เออ
โอ้เดี๋ยวก็ได้นอน
<laughs>
ไม่มีเวลานอน เฮ้ยครับ ไป
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว ไปส่ง อีหลากันนะครับผมเนาะ เออท่านอีหลาก่อน อีหลาขึ้นรถ บรรยากาศ เก็บของเมียนของ เป็นไปแล้ว ร้านก๋วยเตี๋ยวยังเปิดอยู่เด้อคือ เลยหิวข้าว โอ้ย คนออกเร็วขนาดพี่น้อง แป๊บเดียวหายเกลี้ยงตับ เดี๋ยวทีมงานเก็บของแล้วพี่น้อง เก็บเวที เก็บเครื่องเสียง ครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอีสานไปฝากส่งอีหล่าน้อยก่อนเนาะครับผมเนาะ อาจจะเป็นหลังเวที บ่าวอีสานอาจจะบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ ต้องขอโทษขออภัย ส่งลูกสาวขึ้นรถตู้กันกลับศรีสะเกษ มอไซค์บ่าวอีสานก็น่าจะอยู่อยู่มั้ง <laughs> อย่าบอกว่ามอไซค์เจ้าของบ่อยู่ จอดอยู่คันเดียวโคตรโหดเลย เห็นมอไซค์บ่าวอีสานบ่พี่น้อง จอดอยู่คันเดียวโคตรโหด
เอาลูกเพิ่นไปส่งเลยบ่ เอาแม่ไม่กลับ
แม่ไม่กลับ แม่ก็ถือว่าอยู่อุดรเนาะ
เจ้าจะถ่ายหลาย โอ้ย นั่นดิ นั่น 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 ถ่ายเป็นหลักฐานแล้วเนาะ
ไปอีสานนครศรีเขาต่อบ่
รถจอด ขึ้นรถแล้วนะครับผม
นี่ก็สิแล่นผ่านไป
ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์ทางช่อง